กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวย วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปที่ สาม บทที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า ครับ สาธุ บทที่ สิบแปด พรหมวิหารภาวนา เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติ เชตวะเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุมันเตสิภิกขโวติภัทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารถายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปินังปสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินาสะอัคคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตังสมาธิยติมุขวโนวิปสีทติอสัมมุโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพรหมโลกูปโคโหติเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารถายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาพระนาเมตาเจโตวิมุตติกติหาการหิอโนทิโส ภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหาการหิโอทิโส ภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหาการหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติปัญจหาการหิอนุทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ สัตตหาการหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติทัสหาการหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิปัญจหาการหิอนุทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ สัพเพสตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพปุคคลาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทธิโยอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสะหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิทัสสะหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัตถิมายาทิสายสตตาเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายสตตาเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายสตตาเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายสตตาเวราอัพยาปัชชาอนิคา สุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายสตตาเวราอัพยาปัชชาอนิคา สุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายสตตาเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายสตตาเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายสตตาเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายสตตาเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายสตตาเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาปานาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปานาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปานาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาปานาอเวราอัพยาปัชชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปานาอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายปานาอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายปานาอเวราอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพเหติมายาทิสายปานาอเวราอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายาทิสายปานาอเวราอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพปุรัติมายาทิสายภูตาอเวราอัพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายภูตาอเวราอัพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาทิสายภูตาอเวราอัพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายภูตาอเวราอัพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพปุรัติมายาอนุทิสายภูตาอเวราอัพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายภูตาอเวราอัพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายภูตาอเวราอัพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายภูตาอเวราอัพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพเหติมายาทิสายภูตาอเวราอัพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายาทิสายภูตาอเวราอัพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพปุรัติมายาทิสายปุคลาอเวราอัพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพปุรัติมายาอนุทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพเหติมายาทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายาทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุ สพเพปุรัตถิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอภยาปชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอภยาปชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอภยาปชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอภยาปชชา อนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอภยาปชชา อนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอภยาปชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพเหติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอภยาปชชา อนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพอุปริมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอภยาปชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพาปุราธิมายาทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสภาปัจฉิมายาทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสภาอุตรายาทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสภาทักขินายาทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุ สภาปุรติมายาอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสภาปัจฉิมายาอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสภาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสภาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสภาเหติมายาทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสภาอุปริมายาทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายะปุริสาเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพอุตรายาทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายะปุริสาเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะปุริสาเวราอภยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานิคา สุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพเหติมายาทิสายะปุริสาเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายาทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาทิสายะอริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายะอริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายะอริยาอเวราอภยาปชา อนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะอริยาอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอริยาอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายะอริยาอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายะอริยาอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพเหติมายาทิสายะอริยาอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายาทิสายะอริยาอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาทิสายะอริยาอนาริยาอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปชา อนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพเหติมายาทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปัจจาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายาทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาทิสายะเทวาอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายะเทวาอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุ สพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพอุปริมายะทิสายะ เทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชา อนิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพอุตรายะทิสายะวินิวินิปาติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุสพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหรันตุ ปริหารันตุหูติอิเมหิทัสสหากาเรหิทิสาพรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัชเชตวาอปีระ ระนายะอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะสันตานังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติอิเมหิอัฏฐหาการเรหิสัพเพสตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยติหิติเจโตสัพพพยาปะปาทะปริยุทธาเนหิมุจจติหิติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติเจติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหา วิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตา ทุกขปตตาจนิทุกขาภยปตตาจนิพยโสกปตตาจนิโสกาโหนตุสเพปิปานิโนเอตวาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพ เทวานุโมทันตุสัพพสัมป สัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สาธุ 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยาย บทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยพร โปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ อิมินาปุญญกัมเมนะ ด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌายาคุณุตตราอุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริยูปการาจะและอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาจะยาตกาทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชาสุนจันทร์และราชาคุณาวันตานาราปิจะผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พรหมมาราจะอินทาจะพรหมาและอินทราช โลกปาลาจะเทวตาทั้งทวยเทพและโลกบาลยะโมมิตามนุสสาจะยมราชมนุษย์มิตรมัชฌตาเวริกาปิจะผู้เป็นกลางผู้จ้องผานสัพเพสัตตาสุขีโหนตุขอให้เป็นสุขสารทุกทวนหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเมบุญผ่องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทังเทนตุให้สุขสามอย่างล้น ขิปปังปะเปทโวมะตังให้ลุถึงนิพพานพลัน อิมินาปุญญกัมเมนะด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนะจะและอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปปาหังสุลเพเจว่าเราพันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานเชตนังตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธรรมาสิ่งชั่วในดวงใจ ยาวะนิพพานโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพานนัสสันตุสัพพทาเยเหวะมะลายสิ้นจากสันดานยัตถชาโตพระเวพระเวทุกๆภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญามีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สันเลโควิริยมหินาพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาลาลพันตุโนกาสังโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุนจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจะพระปัจเจกพุทธสม สังโฆนาโทตรงมะมังทบพระสงฆ์ที่พึงพยอง เตโสตมานุภาเวนะด้วยอนุภาพนั้น มาโรกาสังละพันตุมาขอหมู่มันอย่าได้ช่องทะสะปุญญานุภาเวนะด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโรกาสังละพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทินสาธุกราบลาพระรัตนตรัยครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มาตาปิตุ คุรูปัชฌายาจริยา จบคลิปที่สามครับ